กราบสวัสดีชมท่านกันด้วยนะครับผม Red Ball วันนี้ก็ อยู่กับเกม Red Ball 8 ครับผม กลับมาในซีรีส์ Red Ball กันอีกครั้งหนึ่งนะผม ก็ มาเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะผมเล่นไปนานแล้วถึงด่าน 12 แล้วนะผม แต่ว่าผมจะเล่นด่าน 1 ถึงด่านที่ 9 นะผม จะมีเบอร์หน่อยหนึ่งแต่รับรองนะผม ไว้ใจได้ โอเค ด่านที่ 2อ่ะฮะ แปลงร่างเป็นแมวนะผม นึกถึงทอมเลยว่า <laughs> ไม่ใช่ทอมเหมือนเจอรี่นะ แท็ก ทอกทอม อันที่จริงผมก็นึกสองอย่างแหละ โอเค ด่านที่ 3แปลงร่างเป็นบิสกิต เหมือนคุกกี้เลย เรียกว่าบิสกิตเถอะ ที่คุกกี้เป็นทำไม มีเอฟเฟกต์ด้วย ผมมีตังอยู่ประมาณ500ไม่ <coughs> ยังไม่กระบาทนะผม โอเค อ่ะฮะมี521 บาท ด่านที่ 4นะผม เอ้ยเดี๋ยวผมเล่นไปแล้วหรือเปล่า โอเค ไม่รู้ น่าจะ เอาเป็นว่าไม่สนมันละ ไม่สนไปด่าน 5ต่อเลย ใครที่แบบ ก็แบบ แน่ใจนะว่าผมไม่ได้ไปด่านเดิมก็ช่วยมาบอกผมหน่อย ผมจะได้แบบเข้าใจไงเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานเบอร์เลยเนี่ยกูเบอร์ เป็นบ่อยแล้วอะ ลืมถอดลืมเอาสมูททอล์กออกจากหูก็เป็น เอาเดี๋ยว โอเคมี select level อยู่ ด่านที่ 6 จะเริ่มเบลอเลย โอเคมันติดพื้นติด glass event มีหยาบคายนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ค่อยมากหรอกครับ โอเค เพราะว่า ผมได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว YouTube เขาเพิ่มมาตรการการเข้มงวดขึ้นนะผม นึกถึง SMG สิเลย นึกถึงอะไรไปหมด เอาทุกช่องอะจริงๆอ่ะกดผิดอีกแล้ว อ่ะ ด่านที่7เรื่องชีวิตไม่ต้องสนนะผม ไม่แน่ก็จะ no damage เลยแหละ ถ้าเราเสร็จ part 1ไปได้ part 2ก็ต้อง no damage ดิ เออ อยากลงได้สิ โอเค part 2ไม่แน่ก็แบบโดน damage นะผม ชัวร์เลย เพราะว่าตัวละครเรามันกิ้งเร็ว ไม่ได้วิ่งเร็วนะ เผลอพูดไปนี้ ดูที่ shop หน่อยสิ โอ้ มี diamond ด้วย อุ๊ย diamond สวยปะ diamond สวยดีนะผม เหมียวทีเอส ไม่ใช่เหมียวทีเอสโอ้ยบิสกิต 3,000 เลยอะ ฮัก 4,000 ดอลลาร์ไอ้พวกนี้ต้องดูโฆษณา โอ้โห แต่ว่าผมชอบสุดก็น่าบาสเกตบอลนะผม เดี๋ยวผมไปเก็บตังก่อน ต่อเลย ก็ไม่ เดี๋ยว ไอ้ก้อนหินนี่คุ้นๆ เทคมันคุ้นๆ texture คุ้นมาก เลยพอสี่100%เลย แม่ เอาของคนอื่นมาอีกแล้วนะ คนสร้าง โอเค ไอ้ตรงนี้ อ่ะ จะเสร็จ part 1แล้วผม นาทีไม่เยอะมาก ถ้าเยอะนี่ผมว่า โอ้โห ยาวอ่ะ น่าถึง10 นาที เพราะว่าผมเป็นคนอัดคลิปแบบเสียเวลามากๆไง ไม่ค่อยมากแต่ก็จริง ไป แก๊ส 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 โอเค ด่านที่9มา บาสเกตบอลไว้ part หน้านะผม ไม่ก็เก็บตังค์เอาเองแหละ โอเค น่าจะเริ่มมีศัตรูแล้วนะ ไม่รู้ว่าด่านนี้จะมีหรือเปล่า ไม่น่าจะมี มีไม่มี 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 พอ คนดูรำคาญ มีไม่มี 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 ไม่รู้แต่ข้างหน้าน่าจะมีโอเคตัวละครมันกิ้งเร็วเพราะฉะนั้น เอ้ยย่าเก็บตังค์หน่อย โอเค ไม่มีครับผม โอเค ก็ต้องพอแค่กันแค่นี้ก่อนไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายสวัสดีครับ